สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี น้องใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับใหม่อีกแล้วนะคะ ในช่องน้องใหม่เก๋งสวยคัดเกรดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่มีรถสวยๆมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เลยเป็นตัว Honda Jazz หนึ่งจุดห้า RS เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ท็อปสุดสวยแบบนี้เลยค่ะ ราคานะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบแปด กันเลยค่ะ เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ ได้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่สำคัญนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญานะคะ พี่ๆคนไหนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ มีดอกเบี้ยพิเศษให้พี่ๆด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ได้ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อใหม่มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลย หรืออยากมาดูรถมาลองขับได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลยนะคะ บริษัทเรานะคะ เปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลย หรือติดต่อใหม่มาได้ตลอดนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันไหนหรือเจาะลึกคันนี้นะคะ ติดต่อใหม่มาได้ตลอดเลย รถเรามีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยค่ะ มีรถให้พี่ๆเลือกทุกประเภทเลยนะคะ ก่อนไปดูไปชมคลิปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใหม่ฝากกดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวรถเข้าใหม่มาใหม่จะเอามาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนใครเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวใหม่พามาดูด้านหน้าเลย ด้านหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ มีสัญลักษณ์ RS สีแดงอยู่ตรงกลาง ดูอยู่ควบคู่กับสัญลักษณ์ Honda เลยนะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ โคมไฟด้านหน้านะคะ ใสๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ ดูเลยนะคะ มีไฟเดย์ไลท์ให้ด้วยนะคะ ดูนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยเลย พี่ๆไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยนะคะ มาดูแม็กค่ะ ดูนะคะ แม็กตัวนี้สวยๆแบบนี้เลย เดิมแท้โรงงานเลยนะคะ น็อตสี่รูแบบนี้ ตัวนี้เป็นแม็กสิบหกเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ให้พี่ๆดูเส้นสายนะคะ ของรถเรานะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เราดูในซุ้มล้อกันเลยค่ะ โช้คเดิมนะคะ น็อตเดิมเลย น็อตไม่มีหลุดไม่มีหายสูญหายไปอย่างแน่นอนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ กระจกมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยตรงกระจกนะคะ ฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อยดำทึบแบบนี้เลย กระจกเดิมแท้โรงงานของ Honda เลยนะคะ คิ้วกันสาดมีติดมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้ามจับสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูด้านในเลย คุมโทนด้วยสีดำแบบนี้นะคะ เบาะให้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้ายแดงแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ โครงสร้างดูน็อตนะคะ ดูน็อตดูโครงสร้างเม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดนะคะ ไม่มีการทำสีมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้นะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีการชนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ ดูจากรอยนะคะ เราไม่มีการเปลี่ยนประตูแน่นอน ดูเลย หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อใหม่มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะ ดูพับเบาะได้แบบนี้เลย ใช้งานเทียบเท่ากับรถกระบะเลยนะคะ ถ้าเป็น Honda Jazz นะ พี่ๆสามารถพับเบาะได้เรียบแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีถาดเก็บไว้ให้ด้วยนะคะ มีถาดไว้ให้รองของเก็บของด้วย ยิ่งพับเบาะอีก แล้วพี่ๆหาซื้อผ้าแบบผ้ายางมาปูปุ๊บ เหมือนรถกระบะเลยเก็บของได้เยอะนะคะ เหมาะสำหรับพี่ๆที่ชอบไปแคมปิ้งกันนะ แคมปิ้งเราไปนอนได้เลยท้ายรถนะคะ หรือว่าขายของอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะพี่ ด้านหลังมีไฟเบรกอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ RS อยู่ด้านนี้เลย ดูนะคะ สวยๆแบบนี้แจ๊สมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะคะ จะไม่เปิดให้ดูนะ นี่มีไล่อากาศให้พี่ๆแล้วเรียบร้อย ดูเลยกว้างๆแบบนี้เลย สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ดูน็อตนะคะ ดูน็อตเดิม เดิมเลย ไม่มีการไขไม่มีการปรับเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขาดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดูรถให้ดูทุกจุดเลยนะคะ รถซื้อไปราคาหลายแสนนะคะ อยู่กับเราได้อีกยาวๆเลยนะคะ จะซื้อทีต้องเลือกรถดีๆนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีรถให้เลือกมากมายเลย พี่ๆเข้ามาดูรถก่อนได้ เข้ามาลองขับก่อนได้นะคะ ชอบค่อยซื้อค่ะ พี่ๆขาดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เอาให้ดูด้านล่างกันเลย แบบนี้เลย นี่ ชุดนู่นชุดนี่ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะ สนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ดูนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ไฟ multi reflector นะคะ สวยๆแบบนี้ คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์วัน ส่งมอบรถนะคะ พี่ๆไม่อยากใช้เงินออกรถพี่ๆเข้ามาได้เลยนะคะ พนักงานบริษัทพนักงานราชการนะคะ อนุมัติไวสุดได้หนึ่งชั่วโมงเลยพี่ๆสามารถรับรถไปได้เลยนะ ตัวนี้เป็นปรับกระจกออโต้นะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ล็อกกระจกปรับกระจกข้างอยู่ตรงนี้นะ ดูเลยให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นฝากระโปรง ฝาน้ำมันเปิดอยู่ด้านล่างนะคะ เราให้ดูโครงสร้างนะคะน็อตเรา จุด mark โรงงานยังอยู่เลยค่ะพี่ๆค่ะเม็ดอาร์คนะคะ ตัวนี้นะที่ใส่แก้วอยู่ตรงนี้เลย พวงมาลัย พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ แบบนี้นะ มีหน้าจอให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้คอนโซลหน้ากว้างมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เลย ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เบาะให้มาเป็นเบาะหนังนะคะ ข้างบนคุมโทนด้วยสีเทาเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด สวยๆแบบนี้เลย ดูนะคะ ข้างในห้องผู้โดยสารนั่งกว้างสบายมากเลยค่ะพี่ๆ สะดวกต่อการใช้งานเดินทางไกล ได้เลยไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวใหม่พาไปดู หน้าฝากระโปรงนะคะ ใหม่ขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะคะ มาค่ะ มากันที่หน้าห้องเครื่องเลย เครื่องนะคะ Honda ไอ วี ที อี ซี แบบนี้เลย มีฝาครอบนะคะ เครื่องสัญลักษณ์นะคะ น็อตเดิมเม็ด จุด mark ยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่เม็ดอาร์คดูนะคะ เม็ดอาร์คเรารับประกันนะคะ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องกับเครื่องแน่นอนนะคะ เดิมแท้โรงงานเลย เม็ดอาร์คน็อตนะคะ ดูการันตีได้ว่าไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนนะคะ น็อตไม่เคยขันนะคะ สวยๆแบบนี้เม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดเลยนะคะ พี่ๆ ของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ เราเปลี่ยนให้วันส่งมอบเลยค่ะ พี่ๆ เราตรวจเช็คให้ก่อนนะคะ สวยๆแบบนี้นะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ มีสัญลักษณ์มอกเม็ดอาร์คนะคะ คมชัดทุกจุดนะคะ พี่ๆค่ะ เรารถเรานะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ อย่างที่บอกนะคะ บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ เปิดมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ พี่ๆกลับมา สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าพี่ๆก็ยังเจอเราอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเรานะคะ เป็นพื้นที่ของเราเองไม่ได้เช่าเลยนะคะ สรุปนะคะ รถคันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า RS ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบแปด เลย เลขไมล์น้อยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดี พี่ๆฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะ รับรถศูนย์บาทกันไปเลย ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ต่อด้วย สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ พี่ๆเข้ามาลองขับลองดูรถกันได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลย เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ หรือติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ในเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ สำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการรถสไลด์จัดส่งนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย อาชีพอิสระก็ออกรถได้นะคะ ให้มีรายได้ชัดเจนแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวใหม่มีรถเข้าใหม่มาใหม่จะเอามาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ